เฟนเฟนกรี๊ด อั้มเตรียมเล่นเสน่ห์นางประกบคู่พระเอกมาดเข้มคนนี้ครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่สร้างความฮือฮาสุดๆ เมื่อมีรายงานว่าอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เตรียมพลิกเล่นบทร้ายในละครเรื่อง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสน่ห์นางละครพีเรียดย้อนยุคคาถาอาคมผีเสน่ห์เล่ห์กล และชาติปัจจุบันคอนเฟิร์มนักแสดงแล้วลงตัวที่อั้มพัชราภากับพระเอกมาดเข้มจินจินนะ รังสรรค์ความปังโดยค่ายเอศุภชัย เรื่องย่อเสน่ห์นาง เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรัก เมื่อชีวิตถูกพิพากษาจองจำในความมืดมิดโดยที่ยังมีลมหายใจ สิ่งที่ติดตามไปกับนาง เสมอคือความแค้นที่จะเรียกร้องทวงคืนเสียงกี่ทอผ้ารัวกระตุกรุนแรงเสียงกรีดร้องขอชีวิต พร้อมกับการปรากฏตัวของหญิงงามที่จะมาปลดปล่อยนาง ด้วยพันธสัญญาจากอดีตที่เคยมีร่วมกัน ถึงเวลาที่ใครจะหยุด นาง ได้อีกอย่าหมายเลย